สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ เจอกันทุกวันค่ะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้าง่ายๆ มาเรียนกันได้เลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจสอนให้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นเสื้อง่ายๆนะคะ คอปาดกว้างเลยค่ะ แล้วก็โชว์เนินไหล่ แขนในตัว แขนจะพับขึ้นมา เสื้อตัวนี้จะมีเสน่ห์อยู่ที่คอนะคะ คอกว้างแล้วก็โชว์เนินไหล่สวยๆ แล้วก็ในช่วงของชายเสื้อหลวมๆนะคะ ก็คาดเข็มขัดเส้นเล็กๆ ใส่กับกางเกงยีนก็สวยดีค่ะ จะทำไซส์ เอ็ม นะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีรอบสะโพกที่กว้างกว่า สี่สิบสอง นิ้ว ก็ขยายออกไปได้นะคะ ซึ่งไซส์ L ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ จากด้านบนให้วัดลง สอง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะกำหนดความกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งกระดาษก็จะพอดีเลยค่ะ ความยาวของตัวเสื้อ เสื้อตัวนี้จะคลุมสะโพก ดิฉันจะกำหนดที่ หกสิบหก เซนติเมตรนะคะ หรือว่าใครจะใช้ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะเสื้อตัวนี้จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ จากจุดกึ่งกลางหน้าให้วัดลงนะคะ เป็นจุดคอลึก สิบสอง ครึ่ง หรือว่าใครจะใช้ สิบสาม ก็ได้ค่ะ เส้นข้างคอ สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะจุดนี้จะเป็นจุดรักแร้นะคะ ให้วัดลง ยี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดเข้าไป ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ชายเสื้อ ยี่สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันก่อนค่ะ วาดเส้นให้เห็นชัดๆก่อนนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดเส้นอก จากเส้นอกก็ตีเส้นไปด้านล่าง จุดนี้ก็คือจุดเส้นคอ ซึ่งก็จะเป็นเส้นคอ เส้นอก แล้วก็ความกว้างของตัวเสื้อ ต่อไปก็มาหาแนวเอวนะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้แบ่งครึ่งค่ะ จะเป็นจุดเอวค่ะ แล้วก็ตีเส้นมานะคะ จากสุดริมกระดาษนะคะ ให้วัดเข้ามา ยี่สิบ เซนติเมตร จะโค้งเอวนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ ให้วัดลง หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่นะคะ แล้วก็โค้งเอวลงไปค่ะ ส่วนชายเสื้อจะขยายออก หนึ่ง เซนติเมตรก็ได้ค่ะ ชายเสื้อให้วัดขึ้น หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง โค้งเส้นใหม่ค่ะ ส่วนเส้นข้างคอในส่วนของจุดนี้นะคะ ให้เก็บเส้นข้างคอครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ตัดออกมาดูนะคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น ซึ่งเมื่อตัดออกมาก็จะได้ลักษณะของเสื้อเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของแขนเสื้อ ก็พับ เป็นแขนเสื้อเก๋ๆนะคะ เวลาวางผ้า วิธีการวางผ้า เสื้อตัวนี้แพทเทิร์นจะเหมือนกันนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ก็ตัดออกมาสองชิ้นโดยที่วางสันทบ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบหนึ่งเซนติเมตร ปลายแขนก็เย็บพับนิดหนึ่งค่ะ ในส่วนของคอ จะกุ้นคอก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นสาบหลบก็ได้ค่ะ ก็ทำสาบหลบสี่เซนติเมตร ซึ่งใส่แล้วก็คาดเข็มขัด เมื่อทำเสร็จก็ใส่กับกางเกงยีน แล้วก็รัดเข็มขัดเส้นเล็กๆ ก็เท่ดีค่ะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอคลิปดีๆของ Saowanee's Fashion สวัสดีค่ะ